คุณว่าตัวละครที่สำคัญที่สุดใน Home Alone ไม่ใช่เควิน แต่เป็นพิซซ่าถาดนั้นจริงไหมครับ ในตอนต้นเรื่อง ครอบครัวแมคคาลิสเตอร์
Okay, that's one hundred twenty-two fifty.
สั่งพิซซ่าท่ามกลางความวุ่นวาย ทุกคนตะโกนสั่งหน้าที่ของตัวเองที่ต้องการ แต่เสียงของเควินที่ขอแค่พิซซ่าชีสธรรมดาธรรมดา กลับถูกลืม ถูกเมิน เหมือนกับตัวตนของเขาในบ้านหลังนั้น พิซซ่าที่เขาไม่ได้กิน จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการถูกควบคุม แต่แล้วจุดพลิกผันก็มาถึง เมื่อเควินถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียว สิ่งแรกที่เขาทำเพื่อประกาศอิสรภาพคืออะไรครับ ไม่ใช่การดูหนังผู้ใหญ่ แต่คือการสั่งพิซซ่า คราวนี้มันคือพิซซ่าชีสถาดใหญ่สำหรับผมคนเดียว แถมยังใช้หนังมาเฟียสุดโหด มาต่อกรกับเด็กส่งพิซซ่าอีกด้วย Keep the change, you filthy animal. เห็นไหมครับ FC พิซซ่าถาดนั้นมันไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือรสชาติของอิสรภาพ คือคำประกาศเอกราชที่เสิร์ฟมาในรูปแบบของชีสร้อนๆยืดๆ มันคือการที่เด็กคนหนึ่งได้ลิ้มรสของการตัดสินใจด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ถ้า FC ดูจบแล้วไม่สามารถมองพิซซ่าในหนังเรื่องไหนเหมือนเดิมได้อีกต่อไป กด subscribe ให้ FoodMov ด่วนเลยครับ